ของสุเทพวงศ์คำแหงนะครับ ชื่อเพลงพี่ยังรักเธอไม่คลายครับ คุณกัมปนาทปานพรหมครับ ทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการเพื่อนผู้เข้าร่วมประกวดและก็ ท่านผู้มีเกียรติที่ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกัมปนาทปานพรหม อายุ หกสิบเจ็ด ปี อาชีพทนายความครับ ขออนุญาตนำเสนอบทเพลง
ครับ
พี่ยังรักเธอไม่คลายครับ
นี่เป็นทนายความนะครับ เชิญครับ
ถึง อย่างไร พี่ยังรักเธอไม่คลาย ตราบชีพนี้วอดวายเป็นเท่าทาน ก็ จะขอรัก จะขอรักด้วยวิญญาณแส่ สายลมโชยผ่านเคล้าเพลียนงครานไม่ห่างไกล สายลมพริ้วจูบเธอไม่ใช่อื่นใด โปรดจำไว้นั่นคือลมจูบจากพี่ เป็น สัญญาว่ารักด้วยจิตใจพักยิ่งชีวี พี่ขอเพียงไมตรี แม้นเพียงธุลี ก็ชื่นใจ รักนะครับ
ผมนึกถึงงานเต้นรำกลางฟอร์ของโรงแรมหรูๆเลยฮะ
ดื่มเบียร์เย็นๆ
โอ้โห อย่าลืมชวนผมไปด้วยนะครับ
สายลมพริ้ว จูบเธอไม่ใช่อื่นใด โปรดจ ไว้ นั่นคือลมโชมจากพี่ เป็น สัญญาว่ารักด้วยจิตใจพักยิ่ง ชีวิต พี่ขอเพียงไมตรี แม้นเพียงธุลี ก็ชื่นใจ
โอ้ ครับ นุ่มนวลมากครับ พี่ยังรักเธอไม่คลายนะครับ จากพี่กัมปนาทปานพรหมนะครับ ต่อไปครับท่านที่